สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะสนใจมากๆเลย ก็คือเรื่องอาหารเสริมบำรุงสมอง หรือที่บางทีเราก็ได้ยินเขาเรียกว่า nootropics หรือไม่ก็ smart drugs อะไรทำนองนั้น คำถามใหญ่ ๆ เลยก็คือว่าเอ่อสารพวกนี้มันช่วยให้สมองเราดีขึ้นจริงไหม อย่างที่เขาโฆษณากันเยอะๆนะครับ แล้วมันปลอดภัยหรือเปล่า
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะเอามาคุยกันวันนี้ ก็มาจากรายงานที่เขารวบรวมจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ ค่อนข้างครอบคลุมเลย ตั้งแต่ว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ทำไมคนถึงฮิตกันจัง หลักฐานวิทยาศาสตร์จริง ๆละว่ายังไง แล้วก็พวกข้อกังวล ข้อควรระวังด้านความปลอดภัย ไปจนถึงกฎระเบียบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาช่วยกันย่อยข้อมูล สกัดเอาข้อเท็จจริงออกมานะครับ แยกให้ออกระหว่างสิ่งที่เขาโฆษณากับสิ่งที่วิทยาศาสตร์บอกจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือความเสี่ยงมีอะไรที่เราต้องรู้บ้าง คือผมเองก็ยอมรับนะ พอเห็นมันฮิตมากๆ แล้วคำโฆษณามันแบบ โอ้โห ฟังดูดีเหลือเกิน มันก็อดสงสัยไม่ได้จริง ๆ ว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
ใช่ค่ะ ความนิยมมันเพิ่มขึ้นเยอะมากจริง ๆ
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไอ้คำว่าอาหารเสริมบำรุงสมองหรือ nootropics เนี่ยเอ่อถ้าเอาตามนิยามจริง ๆ มันคืออะไรครับ
ค่ะ ถ้าตามข้อมูลที่เรามีนะคะ มันก็คือกลุ่มสารประกอบที่เขาอ้างว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจำ ความคิดสร้างสรรค์ แรงจูงใจหรือว่าสมาธิ ซึ่งสารพวกนี้ก็มีหลากหลายมากเลยค่ะ มีทั้งที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ อย่างที่คุ้นๆกันก็แปะก๊วย น้ำมันปลา หรือบางทีก็เป็นสารสังเคราะห์ หรือแม้แต่วิตามิน แร่ธาตุต่างๆ
อ๋อ พวกน้ำมันปลา ฟอสฟาทิดิลซีรีน แอลทีอะนีน แปะก๊วย วิตามิน บี รวมอะไรพวกนี้ที่เราเห็นบ่อยๆ ในส่วนผสมใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พวกนี้จะเจอบ่อยมาก แล้วที่น่าสังเกตคือความนิยมมันพุ่งสูงขึ้นมากจริง ๆ นะคะ อย่างในอเมริกามีข้อมูลจาก เอ เอ อาร์ พี บอกว่าคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน สี่ เนี่ยเคยลองใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ ในไทยเองก็คล้ายๆกันค่ะ ตลาดนี้โตเร็วมาก กรมสบสก็เคยให้ข้อมูลว่าคนไทยส่วนใหญ่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ มองว่าอาหารเสริมจำเป็นต่อการดูแลสุขภาพ
โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับ
เยอะมากค่ะ เหตุผลก็หลากหลายนะคะ บางคนก็อยากเรียนเก่งขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น หรืออยากรับมือกับความเครียด ความเหนื่อยล้า หรือบางคนก็เริ่มกังวลเรื่องความจำที่อาจจะลดลงตามวัย เรื่องสมองเสื่อม ซึ่งการที่คนหันมาใส่ใจสุขภาพสมองมากขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ อีกมุมหนึ่งมันก็อาจจะสะท้อนว่าคนยังอาจจะขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิธีดูแลสมองจริง ๆ ก็เลยหันไปพึ่งทางลัดอย่างอาหารเสริม แล้วก็อาจจะคาดหวังจากคำโฆษณามากเกินไปหน่อย
พูดถึงคำโฆษณานี่เห็นบ่อยมากเลยครับ แบบช่วยจำดีขึ้น เพิ่มสมาธิ ชะลอสมองเสื่อม บางทีไปไกลขนาดป้องกันอัลไซเมอร์เลยก็มี
ใช่ค่ะ
อย่างแบรนด์ต่างประเทศที่ดัง ๆ หน่อย Neuriva ก็บอกสนับสนุน ห้า ตัวชี้วัดสมอง หรือ Prevagen ที่เคลมว่าช่วยเรื่องความจำเสื่อมเล็กน้อยตามวัย สังเกตไหมครับว่าเขามักจะใช้คำกว้างๆที่ฟังดูดีนะ แต่ไม่ค่อยบอกชัดๆว่ามันทำงานยังไง
อืม ค่ะ
ซึ่งผมก็เดาว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดหรือเปล่าครับ แบบสร้างความหวังไปก่อนโดยที่หลักฐานอาจจะยังไม่ได้แน่นขนาดนั้น ประกอบกับเอ่อการกำกับดูแลอาหารเสริม มันก็ไม่ได้เข้มเท่ากับยาด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ จุดนี้สำคัญมาก ทำให้อาจจะมีช่องว่างให้โฆษณาเกินจริงได้ง่ายขึ้นค่ะ ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วสารพวกนี้เขาอ้างว่ามันทำงานกับสมองเรายังไง กลไกที่มักจะพูดถึงก็มีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น ช่วยเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองบ้างล่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือบางทีก็อ้างว่ามีผลต่อสารสื่อประสาทโดยตรง ช่วยปกป้องเซลล์ประสาท เพิ่มการส่งน้ำตาล ออกซิเจนให้สมอง หรือแม้แต่ช่วยให้สมองทนต่อภาวะขาดออกซิเจน ปกป้องจากสารพิษอะไรแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ แล้วในความเป็นจริงล่ะครับ วิทยาศาสตร์จริง ๆ ว่ายังไงบ้าง ไอ้ที่อ้างๆมาเนี่ยมันได้ผลจริงไหม
ค่ะ เราลองมาไล่ดูกันเป็นกลุ่มๆ ตามระดับของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มีอยู่ตอนนี้ดีกว่านะคะ เริ่มจากกลุ่มที่พอจะมีหลักฐานค่อนข้างแข็งแรงอยู่บ้าง แต่ต้องวงเล็บว่ามักจะเป็นผลระยะสั้นนะคะ ตัวเด่นที่สุดเลยก็คือคาเฟอีนค่ะ
อ๋อ คาเฟอีนนี่เอง
ใช่ค่ะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าช่วยให้ตื่นตัว มีสมาธิได้ในระยะสั้นๆ หลายคนก็ใช้เป็น nootropic ตัวหนึ่งไปแล้ว บางทีก็ใช้คู่กับ L-theanine ที่มาจากชาเขียว ก็อาจจะช่วยเสริมฤทธิ์กันให้ตื่นตัวแต่ไม่ค่อยกระสับกระส่ายเท่าไหร่
อืม อืม น่าสนใจครับ แล้วกลุ่มอื่นล่ะครับ
ถัดมาเป็นกลุ่มที่มีหลักฐานระดับปานกลางค่ะ แต่กลุ่มนี้ต้องย้ำเลยว่าผลมันมักจะขึ้นอยู่กับบริบทเฉพาะมากๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนกินแล้วจะได้ผลเหมือนกันหมด
บริบทเฉพาะ เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น กรดไขมันโอเมก้า สาม จากน้ำมันปลาค่ะ มีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่าอาจจะช่วยเรื่อง executive function หรือการบริหารจัดการความคิด ในผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้เป็นสมองเสื่อมนะคะ โดยเฉพาะถ้าได้รับปริมาณสูงหน่อย หรือในคนที่ระดับโอเมก้า สาม ในเลือดไม่ได้ต่ำมากอยู่แล้ว แต่ผลวิจัยโดยรวมมันก็ยังไม่ได้สอดคล้องกันไปเป๊ะค่ะ
อ๋อ ยังมีข้อถกเถียงอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ หรืออย่างวิตามิน บี รวม โดยเฉพาะโฟเลต อันเนี้ยก็มีหลักฐานชัดเจนว่าสำคัญต่อสมอง การขาดสารพวกนี้ส่งผลเสียแน่ ๆ การเสริมก็อาจจะมีประโยชน์ในคนที่เสี่ยงต่อการขาด หรือถ้าใช้ต่อเนื่องนานๆ ก่อนที่จะเริ่มมีภาวะสมองเสื่อมก็อาจจะพอเห็นผลบ้าง ส่วน Phosphatidylserine หรือ พี เอส ตัวเนี้ยก็มีหลักฐานว่าอาจช่วยเรื่องความจำในผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องความจำอยู่บ้างแล้ว จน เอฟ ดี เอ ที่อเมริกา เขาอนุญาตให้กล่าวอ้างสรรพคุณแบบมีเงื่อนไขได้ Qualified Health Claim
แสดงว่าตัวนี้ก็พอมีหลักฐานในกลุ่มคนที่มีปัญหาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวอื่น ๆ อีกนะคะ ในกลุ่มหลักฐานปานกลางเนี่ย อย่างเคอร์คูมินที่มาจากขมิ้นชัน L-theanine ถ้าใช้เดี่ยว ๆ นะคะ พรหมิ Bacopa monnieri หรืออชวกันดาหรือโสมอินเดีย
โห หลายตัวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นต่างกันไป เช่น เคอร์คูมินอาจจะช่วยเรื่องการทำงานสมองโดยรวมในบางกลุ่ม พรหมีอาจจะช่วยเรื่องความเร็วในการใช้สมาธิ ส่วนอชวกันดาจะค่อนข้างเด่นเรื่องช่วยลดความเครียด ลดฮอร์โมนคอร์ติซอล แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะเน้นย้ำมาก ๆสำหรับกลุ่มหลักฐานปานกลางนี้ก็คือ ผลลัพธ์มันมักจะไม่สม่ำเสมอค่ะ มันขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใช้ ระยะเวลาที่ใช้ และที่สำคัญที่สุดคือ กลุ่มประชากรที่ศึกษา
อืม
ส่วนใหญ่มักจะเห็นผลในคนที่ขาดสารอาหารนั้นๆ อยู่แล้ว หรือในผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองถดถอยไปบ้างแล้ว ไม่ใช่ในคนทั่วไปที่สุขภาพดีๆ ที่อยากจะแค่เก่งขึ้นไปอีกนะคะ
ฟังดูเหมือนว่า เอ่อ ส่วนใหญ่ที่พอจะมีหลักฐานอยู่บ้างเนี่ย ก็มักจะได้ผลกับคนที่อาจจะมีภาวะบางอย่างอยู่แล้ว หรือว่าขาดสารอาหารนั้นจริง ๆ ไม่ใช่กับคนสุขภาพดีทั่วไปที่แค่อยากจะเพิ่มประสิทธิภาพสมองอย่างที่โฆษณาเขาว่ากัน
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นเป็นประเด็นที่สำคัญมากที่เราต้องแยกแยะให้ออก แล้วมันก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือกลุ่มที่หลักฐานค่อนข้างจำกัด หรือขัดแย้งกัน หรือบางทีก็แทบไม่มีหลักฐานเลยค่ะ
ตัวฮิตเลยนะครับ แปะก๊วยเนี่ย
ฮิตมากค่ะ แต่ถึงแม้มีงานวิจัยบางชิ้นบอกว่าอาจจะมีประโยชน์ในผู้ป่วย เอ็ม ซี ไอ หรืออัลไซเมอร์ แต่การศึกษาใหญ่ ๆ ในคนทั่วไป กลับไม่พบผลในการป้องกันสมองเสื่อม และผลวิจัยโดยรวมก็ยังขัดแย้งกันอยู่เลยค่ะ เอฟ ดี เอ เองก็ไม่ได้รับรองข้อบ่งชี้นี้ หรืออย่างโซ
ศูนย์
กินเซ็งหลักฐานก็จำกัดมาก ๆ อาจจะช่วยเรื่องความจำได้นิดหน่อย แต่ไม่พบผลต่อการรับรู้ด้านอื่น ๆ เลย ครีเอทีนที่นักกีฬานิยมใช้กัน ผลการศึกษาล่าสุดก็ไม่พบว่ามันช่วยเรื่องสมองอย่างชัดเจนนะคะ โรดิโอลาโรเซียก็ยังต้องการงานวิจัยเพิ่มเติมอีกเยอะค่ะ
แล้ว แล้วพวกส่วนผสมแปลก ๆ ที่อยู่ในแบรนด์ดัง ๆ ล่ะครับ อย่าง Neuriva หรือ Prevagen
ค่ะ อย่างสารสกัดจากผลกาแฟ Coffee Fruit Extract ที่อยู่ใน Neuriva เนี่ย ก็ยังขาดหลักฐานทางคลินิกที่ชัดเจนมายืนยันสรรพคุณค่ะ ส่วน Apoaequorin ที่เป็นส่วนผสมหลักของ Prevagen อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยค่ะ คือหลักฐานแทบจะไม่มีเลย กลไกการออกฤทธิ์ก็ไม่ชัดเจน แถมผู้ผลิตยังเคยโดน เอฟ ที ซี หรือคณะกรรมการการค้าของสหรัฐฟ้องร้องฐานโฆษณาเกินจริงด้วยซ้ำ
โห จริงดิครับ โฆษณาซะใหญ่โตแต่หลักฐานแทบไม่มีแถมโดนฟ้องอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนมาก หรือ plasma lactane ที่สกัดจากหอยเชลล์ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราเห็นตอนนี้ยังเป็นแค่การกล่าวอ้างสรรพคุณ ยังไม่มีงานวิจัยดีๆ มารองรับมากพอค่ะ
แสดงว่า คำโฆษณากับความจริงนี่ บางทีมันอาจจะสวนทางกันน่าดูเลยนะครับ
เป็นไปได้สูงค่ะ โดยสรุปภาพรวมนะคะ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ที่มีตอนนี้ ยังไม่แข็งแรงพอที่จะยืนยันได้จริง ๆ ว่าอาหารเสริมเหล่านี้มันช่วยบำรุงสมองในคนสุขภาพดีทั่วไปได้จริงตามคำกล่าวอ้าง ประโยชน์ที่อาจจะพบได้บ้างก็มักจะจำกัดอยู่ในกลุ่มประชากรเฉพาะ หรือเงื่อนไขเฉพาะมากๆ และส่วนใหญ่ก็ยังต้องการงานวิจัยที่มีคุณภาพสูงกว่านี้มายืนยันอีกเยอะค่ะ
ความคลุมเครือตรงนี้เองสินะครับ ที่เปิดช่องให้การตลาดเข้ามาเล่นได้
ถูกต้องค่ะ แล้วยังมีเรื่องอคติในการตีพิมพ์ publication bias อีกนะคะ คืองานวิจัยที่ได้ผลดีมักจะมีโอกาสถูกตีพิมพ์มากกว่างานวิจัยที่ไม่ได้ผล มันก็เลยอาจจะทำให้ภาพรวมของประสิทธิผลดูดีเกินจริงไปบ้าง ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้องค์กรอย่างสภาสุขภาพสมองโลก หรือ จี ซี บี เอช เขายังคงไม่แนะนำให้คนทั่วไปใช้อาหารเสริมเพื่อหวังผลเรื่องสุขภาพสมองโดยเฉพาะ ยกเว้นในกรณีเดียวคือ แพทย์วินิจฉัยแล้วว่าคนนั้นขาดสารอาหารบางอย่างจริง ๆ
แพ้กันเลยก็คือความปลอดภัย
ใช่ค่ะ สำคัญมาก
มันปลอดภัยแค่ไหนครับ การกินสารพวกนี้เข้าไป
ๆ ค่ะ ข้อกังวลหลักๆ เลยนะคะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าอาหารเสริมเนี่ยไม่ได้ถูกควบคุมเข้มงวดเท่ากับยา ไม่ต้องผ่านการอนุมัติเรื่องประสิทธิภาพ หรือความปลอดภัยก่อนวางขายเหมือนยา
อ๋อ จุดนี้ต่างกันเยอะเลย
ต่างกันเยอะค่ะทำให้เรื่องของคุณภาพ ความบริสุทธิ์ หรือแม้แต่ปริมาณสารออกฤทธิ์จริง ๆ ในแต่ละเม็ดหรือแต่ละยี่ห้อ อาจจะไม่ตรงกับที่ระบุบนฉลาก หรือแตกต่างกันไปก็ได้ อันนี้เป็นความเสี่ยงอย่างแรกเลย แม้ว่าในงานวิจัยบางชิ้นที่ทำในผู้ป่วย อาจจะพบว่าผลข้างเคียงมันไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ แต่การที่คนสุขภาพดีๆ จะเอามันมากินเพื่อหวังเพิ่มประสิทธิภาพสมองเนี่ย มันยังมีความเสี่ยงที่เราอาจจะยังไม่รู้ เพราะเราขาดข้อมูลความปลอดภัยในระยะยาวจริง ๆ ค่ะ ผลข้างเคียงทั่วๆไปที่อาจจะเจอได้ก็เช่น นอนไม่หลับ คลื่นไส้ วิงเวียน หรือบางทีก็รู้สึกวิตกกังวล หรือในบางคนอาจจะเกิดการพึ่งพิงทางจิตใจได้เหมือนกัน
หมายความว่าไม่ใช่แค่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผลอย่างที่หวัง แต่อาจจะมีอันตรายแฝงอยู่ด้วย
ถูกต้องค่ะ ความปลอดภัยต้องมากก่อนเสมอ เราลองมาดูความเสี่ยงที่สำคัญสำคัญที่ควรต้องรู้กันบ้างดีกว่าค่ะ ความเสี่ยงที่น่ากังวลมากๆ อันดับต้นๆเลย คือความเสี่ยงที่ทำให้เลือดออกง่ายขึ้นค่ะ
เลือดออกง่าย
ใช่ค่ะ อันนี้พบได้กับอาหารเสริมหลายตัวที่นิยมกันเลย เช่น แปะก๊วย โอเมก้าสาม เคอร์คิวมิน ฟอสฟาติดิลซีรีน พี เอส โสม พวกนี้ถ้ากินในปริมาณสูง ๆ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ากินร่วมกับยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านเกล็ดเลือดอย่างเช่นวอร์ฟาริน หรือแอสไพริน อันนี้อันตรายมากนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
โอ้โห อันนี้น่ากลัวนะครับ
น่ากลัวค่ะ นอกจากเรื่องเลือดออกก็ยังมีความเสี่ยงเฉพาะตัวอื่น ๆ อีกเช่น มีรายงานแม้จะพบน้อยมาก ๆ เกี่ยวกับปัญหาตับอักเสบรุนแรงจากการใช้เคอร์คิวมิน หรืออัชวกันดาในบางราย หรือการได้รับวิตามิน บี หก ในปริมาณสูง ๆ เป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทได้ เช่นอาการชาตามปลายมือปลายเท้าหรือเดินเซ การใช้ครีเอทีนในปริมาณสูงๆ ก็อาจเพิ่มภาระให้กับไตได้ หรืออย่างอัชวกันดา ก็อาจจะมีผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ด้วยค่ะ
ฟังดูมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลย และอยากจะเน้นย้ำมากๆมากๆเลยก็คือ เรื่องปฏิกิริยาระหว่างอาหารเสริมกับยา หรือที่เรียกสั้นๆว่ายาตีกันนะคะ
อ๋อ ยาตีกัน
ค่ะ หลายคนยังมีความเชื่อผิดๆว่าของที่มาจากธรรมชาติยังไงก็ปลอดภัย แต่จริง ๆ แล้วสารสกัดในอาหารเสริมพวกนี้ สามารถไปรบกวนการทำงานของยาที่เรากินอยู่ได้นะคะ อาจจะไปทำให้ยาออกฤทธิ์แรงเกินไป หรืออ่อนลงไป หรือทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิดขึ้นมาได้
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่พบบ่อย
ก็อย่างที่ยกตัวอย่างไปตะกี้นี้เลยค่ะ เรื่องยาละลายลิ่มเลือด กับแปะก๊วยโอเมก้าสาม หรือเคอร์คูมิน อันนั้นชัดเจนมากเรื่องความเสี่ยงเลือดออก หรือแปะก๊วยเองก็ยังตีกับยาได้อีกหลายกลุ่มนะคะ เช่น ยาต้านชัก ยาแก้ซึมเศร้าบางชนิด หรืออย่างวิตามิน บี สิบสอง ก็อาจจะถูกยาเบาหวานเมทฟอร์มิน หรือยาลดกรดบางประเภทลดการดูดซึมลงได้ โสมหรืออชวกันดาก็มีปฏิกิริยากับยาหลายชนิดเช่นกันค่ะ
โห เรื่องยานี่มีสำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะคนส่วนใหญ่ที่กินอาหารเสริม ก็อาจจะมีบางคนที่กินยาประจำตัวอยู่แล้วด้วย อาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ามันไปตีกัน
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดเลยก็คือ ต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้ง ก่อนที่จะเริ่มกินอาหารเสริมตัวไหนก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว หรือกินยาอะไรเป็นประจำอยู่แล้ว ห้ามตัดสินใจซื้อกินเองเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับผม แล้วมีกลุ่มไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ นอกจากคนที่มีโรคประจำตัวหรือกินยาอยู่แล้ว
มีค่ะ กลุ่มที่ควรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือควรหลีกเลี่ยงไปเลย ถ้าไม่ได้ปรึกษาแพทย์ก่อนก็คือ ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตรค่ะ เพราะข้อมูลความปลอดภัยในกลุ่มนี้มีน้อยมากค่ะ เด็กเล็ก ๆ ก็เช่นกันค่ะ อาหารเสริมหลายชนิดไม่แนะนำให้เด็กใช้ หรือถ้าจะใช้ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด แล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคตับ โรคไต โรคหัวใจ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ลมชัก โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง หรือมีปัญหาเรื่องเลือดแข็งตัวผิดปกติ โรคต่อมไทรอยด์ กลุ่มนี้ยิ่งต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอค่ะ อีกกลุ่มคือผู้ที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดค่ะ อาหารเสริมหลายตัว โดยเฉพาะพวกที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด อย่างแปะก๊วย โอเมก้าสาม เคอร์คูมิน โสม อัชวกันดา พวกนี้ควรจะต้องหยุดกินก่อนการผ่าตัด ตามคำแนะนำของแพทย์ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ เพื่อลดความเสี่ยง
ชัดเจนครับ ต้องระวังกันหลายกลุ่มเลยทีเดียว ทีนี้มาถึงเรื่องกฎเกณฑ์กฎหมาย การกำกับดูแลกันบ้างครับ ในบ้านเราใครเป็นคนดูแลเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ในประเทศไทยหน่วยงานหลักที่ดูแลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็คือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกชนิดที่จะวางขายในไทยได้ ต้องไปขึ้นทะเบียนกับอย.ก่อน เพื่อขอรับเลขสารบุอาหาร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเลขอย.
ซึ่งจะแสดงอยู่บนฉลากค่ะ
ครับ เลขอย.นี้เห็นกันบ่อย
ค่ะ แต่มีจุดสำคัญที่อยากให้ผู้บริโภคเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ การที่ผลิตภัณฑ์มีเลขอย.เนี่ย มันหมายถึงผลิตภัณฑ์นี้ได้รับอนุญาตให้ผลิต หรือนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศได้ตามกฎหมาย โดยอย.เขาก็จะพิจารณาเรื่องความปลอดภัยของส่วนผสม ตามข้อมูลที่ผู้ประกอบการยื่นแจ้งมาเป็นหลัก แต่มันไม่ได้หมายความว่าอย.รับรองว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีสรรพคุณตามที่โฆษณานะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมาก แล้วผู้ประกอบการบางรายก็อาจจะเอาเลขอย.ไปใช้อ้างอิง เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือในเชิงสรรพคุณ ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แค่อนุญาตให้ขายได้ ไม่ได้รับรองสรรพคุณ
ถูกต้องค่ะ ถ้าหากผู้บริโภคเจอปัญหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ หรือเจอโฆษณาที่ดูเกินจริง ก็สามารถร้องเรียนไปที่สายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก หรือผ่านทาง ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทยได้ค่ะ
แล้วเรื่องการโฆษณาล่ะครับ มีกฎควบคุมไหม เพราะเราก็เห็นโฆษณาที่ดู เอ่อ อวดอ้างสรรพคุณเยอะแยะไปหมดเลย
จริงๆ ก็มีกฎหมายควบคุมอยู่นะคะ ตามพรบอาหาร แล้วก็มีประกาศของอย.ที่ออกมาควบคุมเรื่องนี้โดยเฉพาะ สรุปหลักๆ ง่าย ๆ เลยก็คือ ห้ามโฆษณาที่เป็นเท็จ หลอกลวง หรืออวดอ้างสรรพคุณเกินจริง และที่สำคัญมากๆ คือ ห้ามโฆษณาว่าสามารถบำบัด บรรเทา รักษาหรือป้องกันโรคได้ เวลาจะโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ย ต้องไปขออนุญาตจากอย.ก่อนด้วยนะคะ แล้วในโฆษณาก็ต้องมีคำเตือนที่จำเป็นแสดงไว้ด้วย เช่น ควรกินอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมเป็นประจำ ไม่มีผลในการป้องกันหรือรักษาโรค เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานอะไรพวกนี้ค่ะ สำหรับบางตัวที่มีข้อควรระวังเฉพาะอย่างแปะก๊วย ก็ต้องมีคำเตือนเพิ่มเติมในโฆษณาด้วย เช่น อาจมีผลให้เลือดแข็งตัวช้า
แต่ในทางปฏิบัติเราก็ยังเห็นโฆษณาที่ดูเหมือนจะเข้าข่ายเกินจริงอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วทางอย.เขาได้เข้าไปจัดการอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีการดำเนินการจับกุมหรือตักเตือนอยู่เรื่อยๆนะคะ เท่าที่เห็นจากข่าวอย่างเช่นกรณีอาด็อกซี่ที่เคยเป็นข่าวใหญ่ไปช่วงหนึ่ง โฆษณาแบบโอ้โหอลังการมาก ว่าช่วยฟื้นฟูสมองหลังเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตก รักษาความจำเสื่อมได้ ผ่านเว็บไซต์เพจเป็น สิบ สิบ ช่องทางเลย พออย.เข้าไปตรวจสอบก็พบว่าส่วนผสมไม่ตรงกับที่เคยขออนุญาตไว้ เลขอย.ก็เป็นของปลอม สรุปคือเป็นอาหารปลอม ก็ถูกจับกุมดำเนินคดีไปตามกฎหมาย ทั้งฐานผลิตขายอาหารปลอมแล้วก็โฆษณาเป็นเท็จด้วย
อือหือ แรงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งเอฟาจีตราชิรับ อันนี้มีเลขอย.ถูกต้องนะคะ แต่ไปโฆษณาว่าช่วยเรื่องความจำดี ผิวสวย ขับถ่ายดี นอนหลับสบาย ซึ่งมันเกินจริงไปมากอย.ก็ออกมาเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อ เพราะนอกจากจะเสียเงินเปล่าแล้ว ยังอาจจะเสียโอกาสในการรักษาที่ถูกต้องด้วย ซึ่งกรณีตัวอย่างเหล่านี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการบังคับใช้กฎหมายเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่ข้อมูลมันไปเร็วและกว้างมาก การจะตามจับหรือควบคุมให้ทันท่วงทีก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่ค่ะ
ครับผม แล้วถ้ามองไปที่ระดับสากลล่ะครับ องค์กรสุขภาพใหญ่ ๆ เขามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อย่าง จี ซี บี เอช หรือสภาสุขภาพสมองโลกที่เราอ้างถึงไปตอนต้นน่ะเขามีจุดยืนชัดเจนเลยค่ะว่า โดยทั่วไปแล้วไม่สนับสนุนให้ใช้อาหารเสริมเพื่อหวังผลด้านสุขภาพสมอง โดยเฉพาะยกเว้นกรณีเดียว คือมีภาวะขาดสารอาหารที่ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์แล้วจริง ๆ เขาเน้นย้ำความสำคัญของการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตมากกว่า และเตือนให้ระวังเรื่องโฆษณาเกินจริง ถ้าจะเลือกใช้จริง ๆ เขาก็แนะนำให้พยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานอิสระ third party verification ถ้าหาได้นะคะ
แล้วทาง เอฟ ดี เอ ของอเมริกาล่ะครับ
เอฟ ดี เอ ของสหรัฐเขากำกับดูแลอาหารเสริมแตกต่างจากยาอย่างที่บอกค่ะ คือไม่ต้องอนุมัติประสิทธิภาพหรือความปลอดภัยก่อนขาย และไม่ได้อนุมัติให้ใช้เพื่อรักษาโรค แต่เขาก็มีอำนาจที่จะเข้าไปจัดการกับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ปลอดภัย หรือมีการโฆษณาที่เป็นเท็จหลอกลวงได้ ที่น่ากังวลคือเคยมีงานวิจัยในสหรัฐ ที่ไปสุ่มตรวจอาหารเสริมบำรุงสมองบางยี่ห้อที่วางขายอยู่ แล้วพบว่ามันมียาอันตรายที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือยาที่ไม่ได้ระบุไว้บนฉลากปนเปื้อนอยู่ด้วย
เฮ้ยจีครับ อันนี้น่ากลัวมากเลยนะ
น่ากลัวมากค่ะ มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าช่องว่างในการกำกับดูแลอาหารเสริมเมื่อเทียบกับยาเนี่ย มันเปิดโอกาสให้ผู้ผลิตบางราย สามารถทำการตลาดเกินจริงไปได้มาก โดยไม่ต้องผ่านการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มงวดเท่ากับยา ภาระหนักเลยตกอยู่ที่ผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละค่ะ ที่ต้องใช้วิจารณญาณอย่างสูงเลยในการเลือกซื้อ
ครับผม เข้าใจเลยครับ ทีนี้ลองกลับมาดูในบ้านเราบ้าง มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่วางขายกันอยู่บ้าง พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ เผื่อผู้ฟังบางท่านอาจจะเคยเห็นหรือกำลังสนใจอยู่
ค่ะ ก็มีหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ ถ้าดูจากข้อมูลที่มีก็เช่น Blackmores Ginkgo อันนี้ก็จะเน้นสารสกัดจากใบแปะก๊วยเป็นหลัก หรือบางทีก็เป็นสูตรผสมที่ใส่ส่วนผสมหลาย ๆ อย่างรวมกัน เช่น อี เอ็น แอล Chess Mem Plus ที่มีทั้ง L-theanine GABA พรมมี แปะก๊วย ใบบัวบก วิตามิน บี รวม หรือมีเซียตูนัน Essence ที่เป็นซุปปลาทูน่าสกัด เขาก็จะเน้นว่ามีโอเมก้าสาม มีวิตามิน บี สิบสอง มีซิงค์ซิลิเนียม หรืออย่างแบรนด์ เอ็ม โอ Plus ที่มีส่วนผสมเป็น Hydrolyzed Peptide จากไก่สกัด แล้วก็มีพวกวิตามินรวมทั่วไปอย่าง Centrum หรือ จี วี ที Vitrum ที่บางทีก็อาจจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มบำรุงสมองด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ มีทั้งแบบเดี่ยวๆ แล้วก็แบบสูตรผสมเยอะแยะเลยนะครับ แล้วคำกล่าวอ้างของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ พอลองเทียบกับข้อมูลวิทยาศาสตร์ที่เราคุยกันมา มันสอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ถ้าเอาวิเคราะห์ดูนะคะ อย่างผลิตภัณฑ์ที่มีแปะก๊วยเป็นส่วนผสมหลัก การใช้คำว่าบำรุงสมองเนี่ย มันก็เป็นคำที่ค่อนข้างกว้าง ซึ่งอย่างที่เราคุยกันไป หลักฐานมันยังค่อนข้างจำกัดนะคะ โดยเฉพาะในคนสุขภาพดีทั่วไป ถึงแม้ว่าอาจจะมีผลอยู่บ้างในกลุ่มผู้ป่วย เอ็ม ซี ไอ หรืออัลไซเมอร์ก็ตาม ส่วนพวกที่เป็นสูตรผสมหลาย ๆ อย่าง อันนี้ยิ่งประเมินผลยากเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เพราะเรามักจะไม่รู้ปริมาณที่แน่นอนของสารออกฤทธิ์แต่ละตัวในสูตรนั้น ๆ แล้วก็มักจะไม่มีงานวิจัยที่ศึกษาตัวสูตรผสมนั้นโดยตรงด้วยซ้ำว่ามันได้ผลจริงหรือไม่
อืม จริงด้วยครับ
แล้วการใช้คำทางการตลาดอย่างบำรุงสมอง เพิ่มความจำ หรือบางทีก็อาจจะพาดพิงไปถึงป้องกันอัลไซเมอร์เนี่ย ก็ยังเป็นสิ่งที่เห็นได้ทั่วไปในโฆษณาบ้านเรา ถึงแม้ว่าตามกฎหมายแล้วจะห้ามอ้างเรื่องการป้องกันหรือรักษาโรคก็ตาม ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคเกิดความคาดหวังขึ้นมาได้ ว่ามันจะช่วยได้เหมือนยารักษาหรือป้องกันโรคจริง ๆ ซึ่งเป็นความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปได้ค่ะ
โอ้ฟังมาทั้งหมดนี่ผมว่าได้ข้อมูลเยอะมากเลยครับ สรุปแล้วเนี่ยเราควรจะมองเรื่องอาหารเสริมบำรุงสมองนี่อย่างไรดีครับ มีอะไรที่เราควรจะคิดให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจควักเงินซื้อมาทานบ้างครับ
ค่ะ มีข้อแนะนำที่อยากจะฝากไว้สำหรับผู้บริโภคเลยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ ข้อแรกเลยคือ ประเมินความจำเป็นของตัวเองก่อน ถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ว่าเราต้องการมันจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าปัญหาที่เรากังวลอยู่เนี่ยมันสามารถแก้ไขหรือบรรเทาได้ด้วยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างอื่น เช่น การกิน การนอน การออกกำลังกาย การจัดการความเครียดได้หรือไม่
อืม ข้อนี้น่าคิดครับ
ข้อ สอง ซึ่งสำคัญมาก ๆ คือ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือเภสัชกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว กินยาอื่นเป็นประจำ หรือจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่นกำลังตั้งท้อง ให้นมบุตร เป็นเด็ก หรือกำลังจะผ่าตัด อันนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ต้องปรึกษาก่อนเสมอ ข้อ สาม ตรวจสอบข้อมูลผลิตภัณฑ์ให้ละเอียด อ่านฉลากดีๆ ค่ะ ดูส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้าง ปริมาณเท่าไหร่ มีคำเตือนอะไรไหม มีเลข อย. ถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่า ข้อ สี่ อย่าเพิ่งหลงเชื่อคำโฆษณาทั้งหมด ใช้สติคิดตาม ไตร่ตรองให้ดี ระวังคำกล่าวอ้างที่มันฟังดูดีเกินจริง หรือรับประกันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรทำนองนี้ ต้องตั้งคำถามและสงสัยไว้ก่อนเลยค่ะ ข้อ ห้า พยายามเลือกผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือ เลือกบริษัทที่ดูมีชื่อเสียง มีมาตรฐาน ถ้าเป็นไปได้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม ว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆ มีการส่งไปตรวจสอบคุณภาพโดยหน่วยงานอิสระ Third Party Testing บ้างหรือไม่ และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ต้องตระหนักอยู่เสมอว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยา มันไม่ได้มีผลในการป้องกัน หรือรักษาโรคแต่อย่างใด ถ้าหากเราป่วย หรือมีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพสมอง หรือความจำของตัวเองจริง ๆ สิ่งที่ควรทำคือไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัย และคำแนะนำที่ถูกต้องค่ะ
ชัดเจนมากครับ แล้วถ้าสมมติว่าเรายังไม่อยากพึ่งอาหารเสริม หรืออยากจะดูแลสมองด้วยวิธีอื่น มีวิธีไหนที่ดีกว่าและได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วบ้างไหมครับว่า มันช่วยดูแลสมองได้จริง
มีแน่นอนค่ะ และเป็นวิธีที่องค์กรสุขภาพทั่วโลกแนะนำตรงกันหมดเลย นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตค่ะ ซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนที่แข็งแกร่งกว่าอาหารเสริมส่วนใหญ่มากๆเลย
ๆ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตมีอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยนะคะ ได้แต่อย่างแรกคือ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เน้นการกินผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสี ปลาที่มีไขมันดีอย่างโอเมก้าสาม ถั่วเมล็ดพืชต่างๆ อาจจะลองศึกษาแนวทางการกินแบบ Mind Diet ดูก็ได้ค่ะ ซึ่งคล้ายๆอาหารเมดิเตอร์เรเนียน แต่จะเน้นอาหารที่เชื่อว่าดีต่อสมองเป็นพิเศษ พยายามลดอาหารแปรรูป น้ำตาลสูงๆ ไขมันทรานส์ แล้วก็อาหารรสเค็มจัดค่ะ อย่างที่สอง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การออกกำลังกายช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปที่สมอง กระตุ้นการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ และช่วยลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมได้ค่ะ ตั้งเป้าออกกำลังกายระดับปานกลางให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์ หรือถ้าระดับหนักก็ เจ็ดสิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ อย่างที่ สาม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนสำคัญมาก ๆ ต่อการทำงานของสมอง ทั้งเรื่องความจำ การเรียนรู้ การกำจัดของเสียในสมอง ผู้ใหญ่ควรจะนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืนนะคะ
อันนี้น่าจะยากสำหรับหลายคนเลยครับ เรื่องนอนเนี่ย
ยากแต่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ อย่างที่ สี่ คือจัดการกับความเครียด ความเครียดเรื้อรังส่งผลเสียต่อสมองได้ หาเวลาผ่อนคลาย ทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น ทำสมาธิ โยคะ ฟังเพลง อ่านหนังสือ ทำงานอดิเรกที่ชอบ อย่างที่ ห้า ฝึกสมองอยู่เสมอ ทำกิจกรรมที่มันท้าทายความคิดหน่อย เช่น อ่านหนังสือ เล่นเกมฝึกสมอง เรียนภาษาใหม่ๆ หรือแม้แต่การไขปริศนาอักษรไขว้ก็ช่วยได้ค่ะ อย่างที่ หก มีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การได้พูดคุย พบปะผู้คน มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม ช่วยลดความเครียด ป้องกันภาวะซึมเศร้า และส่งเสริมสุขภาพจิตโดยรวม ซึ่งก็ดีต่อสมองค่ะ และสุดท้ายคือ ดูแลสุขภาพโดยรวมให้ดี ควบคุมโรคประจำตัวต่างๆ ที่อาจจะมีผลต่อสมอง เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง หรือภาวะซึมเศร้า ให้ดีอยู่เสมอ วิธีการเหล่านี้ต่างหากค่ะ ที่เป็นรากฐานสำคัญจริง ๆ ของการมีสุขภาพสมองที่ดีอย่างยั่งยืน ถ้าหากมีความกังวลเรื่องความจำหรือการทำงานของสมองจริง ๆ ควรเริ่มต้นจากการปรึกษาแพทย์ เพื่อหาสาเหตุและแนวทางแก้ไขที่ถูกต้อง ไม่ควรกระโดดไปหาอาหารเสริมเป็นอย่างแรก เพียงเพราะเห็นคำโฆษณาชวนเชื่อนะคะ
ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ วันนี้ผมว่าเราได้เห็นภาพรวมของเรื่องอาหารเสริมบำรุงสมองที่รอบด้านมาก ๆ เลยนะ ดูเหมือนว่าวิทยาศาสตร์กับคำโฆษณา มันอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันเสมอไปจริง ๆ แล้วก็ยังมีเรื่องของความปลอดภัยที่ต้องคำนึงถึงเยอะมากด้วย การหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองด้วยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างที่ได้แนะนำไปเมื่อสักครู่ น่าจะเป็นหนทางที่น่าเชื่อถือและยั่งยืนที่สุดจริง ๆ นะครับสำหรับการดูแลสมองของเรา
ใช่เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะคะว่า ในเมื่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สำหรับอาหารเสริมส่วนใหญ่ มันยังดูจำกัด แล้วก็ยังมีความเสี่ยงแฝงอยู่ การที่เราพยายามจะมองหาทางลัดสู่สมองที่ดีขึ้นในรูปแบบของแคปซูลหรือเม็ดยาเนี่ย มันอาจจะกำลังทำให้เรามองข้าม หรือละเลยการลงมือสร้างพฤติกรรมสุขภาพดีๆในชีวิตประจำวัน ที่แม้ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายาม ความสม่ำเสมอมากกว่า แต่เป็นสิ่งที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง และดีต่อสุขภาพสมองในระยะยาวหรือเปล่า ลองกลับไปถามตัวเองดูนะคะว่า มีนิสัยเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้าง ที่เราสามารถเริ่มสร้างหรือปรับเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้สมองของเรายังคงเฉียบคมและทำงานได้ดีไปได้อีกนานเท่านานค่ะ